ยาดอง
ใช้ด้านไหนมีดด้านไหนใช้ด้านไหน ด้านไหนไหนด้านด้านมีดไหน
วัดความดันให้เบบีด้วยค่ะเบบีไม่สบายเลย
เอาแตงโมใส่ลงไปด้วย แข็งก้อนเดียวพอ
ถ้าเจ็บได้
ใส่ตรงนี้ได้เปล่า
ถ้าหนูจีบปีพี่หนูจีบ
ไม่ได้แล้ว
ไหน อ๋อความดันขึ้นไหม ร้อยสามสิบสี่สิบ ปกติไหม ต้องจัดยาก่อนนะคะ ตัดผมให้เบบีใช่ไหม
นี่เขาเขาปอกแครอทเขาทำแครอทแบบนี้มาทำให้ดูดู
อ่าคุณหมอตัดผมให้เบบีแล้ว <laughs> เบบีจะตัดผมแล้ว คุณหมอตกใจเหรอคะคุณหมอมานี่ก่อนค่ะ
หนูแม่ดาวมาปีปีหอปีปีด้วย
คะ
หนูแม่ดาวมาหอปีปี
อ๋อแล้วยามียาอะไรบ้างอ่ะมียาแก้ไข้ไหม คุณหมอดูซิ
ดูสิตาใจใจไม่ได้
แล้วยาแก้ไอไหมคะ
ดูตาใจอ้าย
ยาแก้ไอเหรอคะ
ใช่
แล้วมียาแก้อักเสบไหมอุ้ยยาลวกแล้วค่ะ
อะไรเนี่ย โอเคยาเรื่อง
อ่ายาลดน้ำมูกมีไหม ยาลดน้ำมูกอยู่ไหน
นี่ เราก็จะ
มีกรรไกรใช่ไหมคะ
หัวด้วย แล้วก็หมา หมาหมาหมา ดูดีแมว เอ้ยเราจะสอน
อยากไปเล่น
นั่นคืออะไรคะ อ้าว คุณหมอเต้นแล้วค่ะ อ่ะคุณหมอเต้นแล้วค่ะ <laughs> คุณหมอคุณหมอเต้นใหม่ดิ คุณหมอเต้นใหม่สิ อ๋อไม่นะคะอ่ะคุณหมอไปเลือกไปรักษาเบบีใหม่เบบีเป็นอะไรหรือเปล่า เอาเบบีมาอาบน้ำดิ
ถ้าปีบีอะน้องไม่ได้ปีบีหนาวไม่
เบบีหนาวเบบีจะไม่สบายใช่ไหมคะ
ได้ จะทำเค้กไหมจ๊ะ
อันนี้คืออะไรคะเบบีนอนเปรย์ใช่ไหม
ปีบี ปีบีจะมาตอนไหน ทำไม ทำไมเอ๊ะ เฮ้ย
คุณหมอแอบหลับใช่ไหมเนี่ยข้าวทิพย์ ข้าวทิพย์ คุณหมอแอบหลับเหรอคะ
ไม่หนูไม่แอบดับ
คุณหมอต้องทำงาน คุณหมอต้องทำงานก่อน คุณหมอแอบหลับไม่ได้
จะมาเอาไป
เดี๋ยวคนไข้ไม่สบาย
หนูต้องหลับ เฮ้ย แล้วที่ที่ยังโอนที่เรา เจ็บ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  เจ็บเลย ไม่เอา พ่อจะมา
คุณหมอถามก่อนว่าถามก่อนคนไข้เป็นไงบ้างคุยก่อนอาการเป็นยังไงบ้าง
เจอใจแบะ
ไอใช่ไหมคะ
เดียด้วย